สวัสดีครับ ชื่อต้นนะครับปัจจุบันเป็นอาจารย์อยู่ที่มหาลัยธุรกิจบัณฑิตครับ ก็ มีประกอบธุรกิจส่วนตัวเล็กๆน้อยๆครับผมส่วนตัวเริ่มเริ่มให้ความสนใจในรถ จริงๆต้องระบุได้เลยว่ารถ เก้าสิบ นะครับ เพราะว่า รถที่เคยใช้ใช้มาก็จะเป็นรถอยู่ที่อยู่ในช่วงยุค เก้าสิบ ทั้งนั้นนะครับ เพราะว่าตัวเองก็ โตในยุค เก้าสิบ แล้วก็เห็นรถยุคนี้มาตั้งแต่เด็กชอบรถ ชอบรถมาตั้งแต่เด็กอะครับ เดิมเนี่ยเล่น เอ่อเริ่มชอบรถรถยุโรปก็คือจากจาก จากรถแวน
ครับผม
วอลโว่แปดห้าศูนย์แวนเอ่อ เอส หนึ่งสองสี่ Estate แล้วก็ บี เอ็ม ก็จะเป็นตัวนี้ครับ E สามสี่ Touring ที่ที่ที่ชอบใน ที่ชอบในตัว body ของมันนะครับ แล้วก็แต่ว่าช่วงที่เริ่มเล่นรถใหม่ๆเนี่ยคือเราไม่ได้มีโอกาสซื้อรถพวกนี้มาใช้นะครับ แต่ว่ามันเป็นความชอบตั้งแต่ตั้งแต่เด็กนะครับ เล่นเล่นรถใหม่ๆ คือรถพวกนี้มันยังราคาสูงนะครับก็ก็ก็ไปเล่นพวกคูเป้พวกอะไรอย่างเงี้ยก่อนครับ
อืม
แต่ว่า พอมีโอกาส มันบันบันบังเอิญฮะคันนี้ได้มาด้วยความบังเอิญ ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจจะไปซื้อ ตั้งใจจะไปดูเพื่อเก็บเก็บความรู้เกี่ยวกับรถรุ่นนี้ <laughs> ตอนเขาประกาศขายครับเท่านั้นเองครับ แต่พอไปดูแล้วมัน
มันใช่เหรอพี่ต้น มันใช่เลยไหมพี่ตอนไปดูครั้งแรก
คือคือไปดูเสร็จก็ขับรถกลับครับ ขับรถกลับในระหว่างทางขับกลับก็ ก็ถามตัวเองว่าแบบ เฮ้ยมันมีโอกาสเข้ามา จะปล่อยมันไปไหมอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าราคาก็ตอนที่ได้มาถือว่าในตอนนั้นในตลาดก็ถือว่าได้มาในราคาที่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 สมเหตุสมผลนะครับ
อืม ครับ
คือรถ body สวยแล้วมีต้องต้องเก็บต้องทำอะไรพอสมควร แต่ก็เราก็ลองคำนวณแล้ว แล้วบวกกับความอยากได้ <laughs> ก็เลย เอากลับไปคิดอยู่ครึ่งวัน
อ้อครับ
แล้วก็เลยตัดสินใจโทรไปบอกเจ้าของว่าโอเค
<chuckles>
ผมเอา <laughs> เออ ตอนนั้นตั้ง ไม่ไม่ได้มองยังไม่ได้มอง รุ่นอื่นนะครับ
ครับ
แต่ตอนนั้นยังมีสามหกคูเป้อยู่ด้วย
อ๋อครับ
แล้วก็คิดว่าแบบ
<clears throat>
ก็อยากอยากมี Touring สักคัน
อ๋อ
ครับก็เลยมีหนึ่งสองสี่ Estate ไว้แล้วด้วย
อ๋อ ครับ
ครับก็เลย เอ่อ ไปความอยากได้แวนเนี่ยมันมันมันก็เลยทำให้แบบตัดสินใจซื้อคันนี้โดยที่ น่าจะเป็น คือไปเห็นตัวจริงเนี่ย E สามสี่ Touring ไปไปดูตัวจริงก็คันนี้เลยครับ แต่ก่อนหน้านั้นก็หาหาเรื่อยๆครับแต่ไม่เคยไปดูตัวจริงสักคัน
อ๋อครับ
มีคันนี้ที่ไปดูตัวจริงแล้วก็แล้วก็ตัดสินใจเอาเลย คันนี้ได้มาเนี่ยเป็น รถที่เดิมมากๆนะครับแล้วก็ เป็นรถใช้งาน เจ้าของเก่าก็ก็เป็นผู้ใหญ่มากๆครับ แต่ว่าก็เขาก็อยู่ใน เว็บ บี เอ็ม Society เหมือนกันอะไรเงี้ยยังตอนซื้อมายังมีสติ๊กเกอร์ บี เอ็ม Society ติดอยู่เลย
อะฮะ ครับ
ครับก็ แต่ว่าเราก็ ด้วยความที่เราเราเราชอบทำรถนะครับ ก็เลย เอ่อได้มาเนี่ยเราเก็บส่วนที่ไม่สวยก่อนกันชนกันชนนี่เรา ตอนแรกคิดว่าจะเปลี่ยนกันชนเพราะว่ามันแตกมันกรอบตามสไตล์ อี สามสี่ แต่ปรากฏว่าก็คิดในใจว่ากันไปเช็คราคากันชนเดิมนี่มันแพงเอาเรื่อง
<laughs>
แพงเอาเรื่องก็เลยคิดว่าเอ้ยหรือเราเพิ่มอีกหน่อยเรารอเราหา
<laughs>
หา part M ไปเลยก็เริ่มหาข้อมูล หาจากเว็บ หาจากรูปภาพเมืองนอกอะไรเงี้ยเปิด Pinterest ดูรถเมืองนอกเออเป็นพอเป็นบอลเป็น part เอ็ม ห้า มันสวย แล้วก็มันมีเสน่ห์ตรงที่มันตัดสีเทา two-tone แล้วไปเจอรถเมืองนอกอยู่คันหนึ่งคือสีนี้เลยครับ ทำแบบนี้เลยใส่ล้อ M Parallel ขอบสิบแปดตอนนั้นก็ได้ part แล้วก็ไปได้ล้อ M Parallel ด้วยขอบสิบแปด
โอ
แล้วก็เลยตัดสินใจว่าเออโอเคเอารถไปทำก็คือมีใส่
้
part นะครับเตรียมล้อ M Parallel ไว้ แล้วก็ ทำ clean ภายในครับตรงไหนที่มันชำรุดเราก็ เปลี่ยน เบาะ
อะฮะ
ตอนแรกมันก็ตามสภาพครับตามอายุเราก็ไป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  ไปบิ้วมันขึ้นมาใหม่
พี่ต้น ข ของเดิมเบาะมันสีนี้อยู่แล้วไหมครับ?
เบาะสีนี้เลยครับ
อ๋อ แล้วตัวนี้พี่ต้นได้หุ้มใหม่ไหมครับ หรือว่า ร
ไม่ได้หุ้มใหม่ครับเพราะว่ามันไม่ได้ขาดแต่ว่าเรา
โอ้ อ๋อครับ
เหมือนเดี๋ยวนี้เขามี มีมี ร้านร้านทำเบาะก็จะมีวิธีการแก้ จุดที่มันแบบ ลุยๆหรืออะไรเงี้ยครับก็จะมีการพ่นมีอะไรเงี้ยครับน่าน่าน่าจะประมาณนั้นครับผม
อืม
แล้วก็ เครื่องไม่ได้ไปทำอะไรเลย
เครื่องเดิมครับ
เพราะว่าพี่เป็นคนไม่ได้ ซีเรียสเรื่อง เครื่องเท่าไหร่นะครับ
เอ่อครับผม
แต่ก็ มีปัญหาหนึ่งที่ที่ใช้ไปเรื่อยๆแล้วก็ไปแก้คือพวงมาลัยรุ่นนี้มันหนัก เดิมๆเนี่ย ก็เลยไป search หาข้อมูลอ๋อจริงๆมันมีเขาเรียกพวงกระปุก servo เป็นกระปุกตรงรุ่นของ อี สามสี่ เลยครับมันก็คือเหมือน ผมคิดว่ามันก็คือระบบไฟฟ้าครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเพราะว่ารุ่นนี้มันไม่มี
อืม
rack มันเป็นกระปุก อ่า
อ๋อครับ
ก็เปลี่ยน ก็พวงมาลัยเบายังกับรถญี่ปุ่นเลยครับ
อันนี้เป็นมือ หนึ่ง หรือมือ สอง อะครับพี่ต้น
มือสองครับปุก servo ก็มันมาจากตัวรถ อี สามสี่ เนี่ยแหละครับ แต่ว่ามันเป็นมาจากรุ่นไหนผมก็ไม่แน่ใจคือคือบางคันมันจะมีกระปุก servo มาเลยมันเป็น option ผมคิดว่าน่าจะเป็น option ของแต่ละคันที่ไม่เหมือนกันแล้วเราก็ไปได้ของของญี่ปุ่นมาอะไรเงี้ย
อ๋อ อืม
ก็มาใส่ แล้วก็ทำอะไรไปบ้างก็เปลี่ยนพวงมาลัยเป็น M Euro อะไรเงี้ยครับ
ครับ
ที่เหลือก็ก็ เราก็แค่ ไม่ได้อ๋อแล้วก็ เนี่ยครับ พอรถทำสีเสร็จ ตัดสินใจไม่กล้าไปล้อสิบแปดเพราะ Imperial มันสิบแปด ก็เลยแล้วตัวเองเป็นคนชอบล้อ เอ็ม เค มาก
อา
เอ็ม เค Sport นี้คือชอบมากใน อี สามหก Coupe ก็ใส่ เอ็ม เค Sport ก็เลย ตัดสินใจ ซื้อ เอ็ม เค Sport มาใส่ เป็นขอบสิบเจ็ดเพราะว่ารู้สึกว่าน่าจะขับสบาย
<chuckles>
แล้วจะใช้ชีวิตสบายแล้วก็คันนี้มันเครื่อง สองพัน เองครับถ้าใส่สิบแปดน่าจะแบบจะยิ่งหนักเปล่าๆ
อา
ก็เลย ใส่ล้อ เอ็ม เค แล้วก็ใส่สปริงไฮบัก ครับ
แล้วโช้คล่ะครับพี่ต้น
โชคโชคเดิมเลยครับ
โช้คเดิม
<laughs> อาจจะผิดหลักการนิดนึงแต่ก็
อืม <chuckles>
<laughs> เพราะมันก็ยังโอเคครับใช้ได้
พี่ต้นไอ้ล้อนี่มันกว้างประมาณกี่นิ้วอะครับพี่ต้น
ล้อกว้าง แปดจุดห้า ครับ
สี่ล้อเลยไหมพี่
สี่ล้อครับ
อื
จริงจริงๆอยากได้ที่หน้า
ม
หน้าหลังต่างไซส์แต่ว่ามันก็ เอ่อ หา ตอนนั้นที่หาเนี่ยมันหาไม่ค่อยได้แล้วราคาก็ถ้าหาเจอก็ราคาก็ คือต่างกันลิบลับเลยครับ
อ๋อครับ
ก็เลยเอาเอาแค่นี้ดีกว่าแล้วก็ลอง spacer เอาให้มันดูเต็มๆครับ
อา ครับ
เครื่องเดิมครับ เอ็ม ห้าสิบ สองพัน
เครื่อง สองพัน ซีซี พี่ต้นเต๋อเคยลองขับรถเพื่อนเนี่ย รู้สึกว่าต้นเนี่ยมันอืด มันอืดจริงไหมพี่
จริงครับอืด อืดมากครับ
<laughs>
ก็พี่เจ้าของเก่าเขาก็บอกว่า เนี่ย เวลาขับ ออกตัวในเมืองเนี่ยก็ช่วยช่วยกดกดมันหน่อย กระทืบกระทืบมันหน่อยอะไรเงี้ยมันถึงจะพอพอไปไหวแต่ว่า
<chuckles>
คือพี่เป็นคนขับทุกวันเสาร์เนี่ยพี่จะต้องขับ ใช้รถพวกนี้ขับไปไปไปทำไปกลับบ้านไปทำงานที่บ้านที่ชลบุรีครับ ก็จะเอารถพวกนี้ออกไป
อืม โอ้
ขับไกลๆ ขับดีครับ ถ้าในเมืองนะโอเคเรามันมันอืดครับแต่ว่าวิ่งไกลๆนี่มันมันโอเคมากๆเลยครับเพราะว่ามัน
อืม
รู้สึกถ้าจำไม่ผิดมันจะมีห้าเกียร์ด้วยครับมันก็เลยทำให้เราขับขับสบายขับลื่นอัตราเร่งตอนตีนปลายนี่ดีมากอะไรเงี้ย
อ๋อพี่พี่ต้นเครื่องตัวนี้มันเป็นเกียร์ แซด เอฟ หรือเปล่าอืม
แซดเอฟห้า speed ถ้าเทียบ จริงๆมันเครื่องเครื่องนี้มันค่อนข้างสมบูรณ์เพราะอัตราอัตราการกินน้ำมันเนี่ยเหมือนพี่ว่าพอๆกับพวก อี สามสิบหก เอ็ม ห้าสิบ หรืออะไรอย่างนี้เลยก็คือสิบ สิบสอง สิบสามโลลิตรถ้าวิ่งทางไกลนะครับแต่ในเมืองก็เหมือนที่รู้กันนะครับประมาณ
โอ้
แปด เก้า โลลิตรอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มันอยู่ที่รอบอะครับจริงๆ ส่วนตัว คิดว่ามันเหมือนเราเราเช็คระยะครับ
อืมอืมอืม
หนึ่งเลย มันราคามันก็ ก็หลักพันนะครับก็คือค่าน้ำมันเครื่องค่าเปลี่ยนค่าน้ำมันเกียร์มันเฟืองท้ายคือรถพวกนี้เรามันเก่าเราอาจจะดูแลพวกของเหลวให้ดีๆหน่อยอะไรเงี้ยครับมันก็จะ
อืม
ราคาเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความพอใจในในในตัว ของเหลวที่เราจะใช้เลยครับก็ก็
อืม
สุดท้ายแต่ถ้าเปรียบเทียบถามว่ามันแพงไหมส่วนตัวคิดว่าที่บ้านมีทั้งรถที่ใช้งานที่เป็นรถปีใหม่ๆ
อืม
กับรถเก่าๆอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เวลาเรา maintenance หรือเช็คระยะอะไรเงี้ยจริงๆเงินที่จ่ายไปมันแทบไม่ต่างกันเลยครับนอกเสียจากว่ามันจะมีอะไรที่เสื่อมสภาพแล้วเราเปลี่ยนเป็นพิเศษอย่างนั้นนะครับ
อืม
เท่านั้นเองครับ ต้องบอกก่อนว่า เอ่อ อี สามสิบสี่ Touring กับ อี สามสิบสี่ Sedan ข้างหน้าเหมือนกันหมดเลย
อืม
นะครับ จะมีประตูที่ต่างกันนิดหน่อย ประตูนี้ใช้ถ้าจำไม่ผิดประตูใช้ด้วยกันไม่ได้แต่แผงประตูเนี่ย พอเอามาใส่ด้วยกันได้ นะครับส่วนข้างหลังเนี่ยแน่นอนมันก็จะเป็นช่วงที่เรา ใช้ กับใช้อะไรกับ ซีดานไม่ได้เลยยกเว้นกันชน กันชนหน้าหลังใช้ด้วยกันได้
อืม
part คิ้วประตูใช้ด้วยกันได้เพราะระยะเท่ากัน skirt ใช้ด้วยกันได้เพราะระยะเท่ากัน
ครับ
นะครับ แต่ว่าก็จะมีเนี่ยครับพวกอะไหล่ฝาท้ายพวกไฟท้ายพวกกระจก ถามว่าหายากไหมคือ อย่างตอนผมได้รถคันนี้มาผมโชคดีตรงที่ เจ้าของเก่าก็ซื้อประตูท้ายเนี่ยเก็บไว้ด้วยอีกหนึ่งชุด
โอ้
สีเดียวกับรถเลย แล้วก็มีอุปกรณ์มาครบเลยเราก็เราก็เก็บไว้นะครับ
<laughs>
นะทุกวันนี้ร้านร้านอะไหล่ใหญ่ๆ หรือคนรู้จักที่ขายอะไหล่อยู่ก็ยังมีเก็บไว้นะครับก็คือมันมันมันยังหาได้ใน eBay ล่าสุดก็เพิ่งไปเช็คมาใน eBay ก็ยังมีขายอยู่ทั้งฝาท้ายอะไรเงี้ยครับ
อืม
ส่วนไฟเนี่ย ไฟเนี่ยก็มี มามีมาเรื่อยๆครับแต่ก็ไม่ได้บ่อย มีมาก็อย่างที่บ้านเนี่ยมีไฟไฟท้ายเนี่ยเก็บไว้อยู่สามชุด เพราะเราเจอพอเราเจอปุ๊บเราก็เหมือนเราต้องต้องซื้อไว้อะเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อไหร่
<laughs>
แล้วก็ก็ แล้วราคาบางทีเราซื้อตอนที่มันยังไม่แพงมากไว้ดีกว่า
อ๋อ ครับ
ก็เลยซื้อเก็บไว้
<chuckles>
<laughs> ที่เหลือก็ไม่มีอะไรครับที่เหลือก็ก็ไม่มีอะไรเยอะก็มีพวกภายในครึ่งหลังก็ ยังเบิกได้อะไรอย่างเบิกได้ eBay ก็มี ร้านอะไหล่ ใหญ่ๆใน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 ไทยก็ยังพอมีอะไรอย่างเงี้ยครับ มันเป็นเรื่องมันเป็นส่วนตัวคิดว่า มันเป็นวัฏจักรครับ <laughs> รถทุกคันที่ ที่เคยซื้อมาใช้เนี่ยจริงๆอยากอยากเก็บไว้ทุกคันนะรักทุกคันแต่ว่า คนเราเนาะมันมีเราไม่ได้ร่ำรวยมากที่พอที่จะเก็บรถทุกคันได้
ครับ
แล้วเราก็ยังมีกิเลสในการมีเป้าหมายใหม่ๆอยู่อะไรเงี้ยมันมันก็เลยต้องมีการถ่ายเทออก
<laughs>
เพื่อ เอาเป้าหมายใหม่ หรือเอาความสนุกใหม่ๆเข้ามาเติมเต็มชีวิตอย่างเงี้ยครับก็เลย ก็เลยขายบวกกับว่า เอ่อ เคยเก็บ เคยเก็บรถไว้หลายๆคันพร้อมกัน
อืม
มากสุดเนี่ยประมาณประมาณสี่คันแล้ว มันเป็นความบังเอิญมากคือรถรถสี่คันนี้ต่อภาษีไล่เลี่ยกันหมดเลย
<laughs>
มันเลยรู้สึกว่าวันวันหนึ่งพอจ่าย พอเอาคันสุดท้ายไปต่อภาษีมันเลยรู้สึกว่าแบบเอ๊ะ มันมันมันใช่หรอ <laughs> มัน ทำอะไรเกินตัวไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วแล้วเราก็ ไม่ได้ขับเขา บ่อยๆทุกคัน บางทีก็ สงสาร
ครับ
เสียดายแล้วรู้สึกว่า เราเราเราสมบัติผลัดกันชมได้ให้คนที่พร้อมดูแล
อะฮะ
แล้วให้รถไปแบบได้ออกไปวิ่ง หรือ ไปอยู่ในที่ที่แบบ เขาเก็บรักษาได้ดีกว่าเราหรืออะไรเงี้ยครับก็ก็ก็ดีกว่าก็เลยก็เลยขายครับถามว่าเสียดายไหมเสียดายครับเพราะคูเป้สามหกคูเป้นี่ก็คือ ก็ สองคันแล้วครับ จริงๆก็อยากเก็บไว้นะครับก็คือตอนแรก คือตอนนี้ที่บ้านเนี่ยมีมีมีหนึ่งสองสี่แวนนะครับแล้วก็มีคันนี้ แล้วก็มีหนึ่งร้อยเก้าสิบ อี ที่เพิ่งได้มานะครับใจก็เลยอยากว่าอยากจะมี อี สามสิบ อี สามสิบ นี่อยากได้มานานแล้วครับ อี สามสิบ คูเป้เนี่ย อี สามสิบ สองประตูเนี่ยอยากได้มานานแล้วครับ แล้วก็แต่ว่า ด้วยด้วย ด้วยลักษณะบ้านด้วยอะไรเงี้ยคือถ้า เอามาจอดทุกคันเนี่ยมัน มันจะไม่ได้ แล้วก็สงสาร คือเราไม่ได้มีหลังคา
อืม
ให้จอดทุกคันอะไรเงี้ยครับ ก็กลัวเสียดายสีรถเสียดายอะไรด้วยก็เลยคิดว่า ก็ก็ขายคันนี้ แล้วคันต่อไปเพื่อเพื่อคันต่อไปจะไปเอา E สามสิบ สองประตูครับ
อ๋อ
เพราะว่ามันมันมันเป็นรถที่ เอาตรงๆมันก็ มันก็อยากได้มานาน <laughs> อยากได้มานานมาก E สามสี่ Touring เนี่ยมันเป็นรถที่มีจำนวนน้อยในไทยนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย น่าจะประมาณ สี่ร้อย คันนะครับ ที่เป็นรถที่ยนต์ยนตกิจนำเข้ามานะครับ ในปี เก้าสาม นะครับ แล้วก็ ระหว่างที่ผมมองมองรถรุ่นนี้ผมก็พอรู้ว่าอ๋อมีรถที่เป็นแบบจดประกอบกันด้วยนะครับดังนั้น เวลาซื้อ E สามสี่ ก็จริงๆรถจดประกอบก็ก็ก็เล่นได้ครับถ้ามันมันมันอยู่ที่อยู่ที่คนเลือกอยู่ที่ความพอใจเลยครับ แต่ว่าผมเองผมก็อยากสบายใจ ก็เลยหา เวลาได้ E สามสี่ เนี่ยก็เลยต้องต้องเช็ค หลายๆอย่างนะครับ หนึ่งเลยก็ดู จริงๆเหมือนซื้อรถทั่วไปเลยดูเช็คเลขตัวถังเช็คเอาเลขตัวถังไปเช็ค VIN code ซึ่ง เอ่อคัน E สามสี่ คันเนี้ย เอ้ยไม่ใช่ E สามสี่ ทุกคันเนี่ยครับ Touring เนี่ยผมผมผมตอนผมซื้อเนี่ยผมทราบมาว่ามัน VIN code เนี่ยมันเช็คแล้วมันไม่ขึ้น นะครับ ก็ไม่รู้ว่าทำไมนะฮะแต่ว่าบังเอิญเจ้าของเก่าเนี่ยเขาก็เช็คมาให้เหมือนกันนะครับก็ก็เลยได้ข้อมูลมาว่าอ๋อมันเป็นรถ รถที่ ถูกต้องรถแท้นะครับ แต่ว่าเอาให้ชัวร์ที่สุดเลยนะครับในการจะซื้อ E สามสี่ Touring คือ ไปโอนขนส่งครับ
อืม
อันนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วครับ ไปโอน ซื้อปุ๊บแล้วไปโอนขนส่งอย่าโอนลอยแล้วไป เอ่อไปโอนเอง เพราะว่าหลังจากนั้นมันเกิดอะไรขึ้นเราก็ ทำอะไรไม่ได้แล้วเอ่ออย่างผมเนี่ยผมก็นัดกันไปโอนที่ขนส่งเลยซึ่งข้อดีของการไปโอนขนส่งก็คือไม่ได้ประชาสัมพันธ์ขนส่งนะฮะ <laughs> เป็นข้อดีของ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 ขนส่งก็คือเขาพอเจอรถที่ที่หน้าตาประหลาดขึ้นหน่อยเนี่ยเขาจับเช็คเลยครับ จับเช็คให้จับเช็คให้เราทันที โดยที่เขาจะให้เราเนี่ยไปจอดด้านหลังด้านหลังมันจะเป็นจุดที่ไว้เช็ครถหน้าตาประหลาดประหลาดนะครับ แล้วอยู่ดีพนักงานก็หายไปแล้วก็กลับมาพร้อมกับ กระดาษปริ้นมาสองใบเป็นหลักฐานว่ารถคันนี้ เป็นรถที่แท้ เป็นรถที่
อืม
ถูกต้อง ซึ่งอันนี้ ก็ไม่ต้องไปสืบที่ไหนแล้วครับ มันสบายใจที่สุดแล้วนะครับก็ก็เป็นวิธีเช็คที่ที่ง่ายที่สุดก็คือไปขนส่งนะครับแต่ว่าถ้าถามว่าจะเช็คเช็คเองเบื้องต้นได้ไหมก็ได้ครับก็ได้ก็อย่างที่บอกก็พยายามหา VIN code หาประวัติ จากเจ้าของเก่าให้ให้เยอะที่สุด นะครับแต่